กับค่างวด เก้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท
เป็นบุญคักของบักกำพาที่น้องนาง
สมมาแล้วเนาะเซลล์สมหมายโตโยต้าบึงกาฬครับ วันนี้ผมอยู่กับบักลันเนอร์น้อยพีรันเนอร์แคปแคปยกสูงเกียร์ธรรมดาครับ ราคาลำนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ อีกแล้วครับ ผมมีโปรโมชั่นมาฝากครับผม กับค่างวด เก้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ถูกต้องครับ ฟังไม่ผิดกับค่างวด เก้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ใส่เงินออกรถเท่าไหร่ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม โปรโมชั่นนี้ผมรับเพียง สาม คันเท่านั้นนะครับผม รีบจองก่อน ได้สิทธิ์ก่อน อย่าลืมติดต่อหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 เจ็ด หก สาม เก้า ห้า Facebook สมหมายแล้วเนาะ แฟนเพจเซลล์สมหมายโตโยต้าบึงกาฬครับผม
เป็นบุญคักของบักกำพาที่น้องนางลาไก่แก้วปรากฏกายมาส่งกลิ่นเย้ายวนจิตพิษสมัยดังดวงดอกไม้หอมไกลให้ไม้ตา จนพลาพัดพาใจ